สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เลขธูปสวยมาก ใกล้วันเลขออก ชาวบ้านแห่วัดศรีดาราม พญานาคราช พ่อปู่ศรีสุทโธ สวยที่สุด เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานจากลานอเนกประสงค์ พ่อปู่ศรีสุทโธ พญานาคราช วัดศรีดาราม บ้านคำศรีดา ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีว่าสำหรับวันนี้ชาวบ้านได้เดินทางมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธพญานาคราช ที่ทางวัดเพิ่งสร้างเสร็จที่มีความสวยงามมาก ชาวบ้านจะเดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่เกาะคำชะโนด ก็จะต้องแวะที่วัดศรีดารามก่อน ใต้เศียรของพ่อปู่นั้น มีถ้ำพญานาคที่นักท่องเที่ยวจะได้เข้าไปกราบไหว้ขอโชค และดูความสวยงามขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธที่เลื้อยขึ้นมาจากหนองน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าคำศรีดา หนองน้ำดังกล่าวนั้นมีลักษณะพิเศษ ไม่ว่าจะแล้งจะฝนจะรักษาระดับน้ำเท่าเดิมตลอดทั้งปี สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค หากเดินทางมากราบไหว้องค์พ่อปู่ศรีสุทโธ จะต้องไปที่ศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ และกราบไหว้ขอโชคกันอย่างไม่ขาด ซึ่งวันนี้สองสามีภรรยาได้เดินทางมากราบไหว้พ่อปู่และขอโชค หลังจากที่ขอพรและล้วงไหเสี่ยงโชค จับได้เลข 7447 และดูตัวเลขที่เสี่ยงทายที่จุดธูปต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุทโธนั้นก็ได้เป็นเลข 730 และ 037 ซึ่งถือว่าเป็นเลขที่สวยมาก และจะได้นำไปเสี่ยงโชค ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ